สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปมาวิเคราะห์นะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสโมสร Manchester United เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับในรอบวันนะครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ มีอะไรน่าสนใจครับมากันที่เรื่องแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องราวบทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซชานะครับ โอเล่เนี่ยก็ยังได้มีการพูดถึงในเรื่องของซูเปอร์ลีกอยู่นะครับแต่ว่าบทสัมภาษณ์นี้เขาให้สัมภาษณ์ผ่านสกายสปอร์ตนะครับ บทสัมภาษณ์แรกที่มีการพูดถึงซูเปอร์ลีกเนี่ย จะเป็นการให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์สโมสรนะครับ แล้วก็สื่ออื่นๆนะฮะ ซึ่งโอเล่เนี่ยได้มีการตอบในเรื่องของ นักข่าวเนี่ยมีการถามกันเข้ามานะครับว่า ปฏิกิริยาของนักเตะเนี่ย มันเป็นอย่างไรเมื่อรู้ว่าสโมสรแมนยูเนี่ยไป ร่วมรายการซูเปอร์ลีกนะครับ ซึ่งโอเล่ก็ตอบแบบตรงๆนะครับว่ายืนยันชัดเจนครับว่านักเตะเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะครับ ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนักเตะมีความสับสนนะครับ เขาก็เกิดคำถามมากมายว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับวงการฟุตบอลจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวของพวกเขาเองนะครับก็ยังไม่แน่ใจด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นปฏิกิริยาของทางนักเตะที่มีเรื่องของความวุ่นวายกันเกิดขึ้นก็คือสับสนแหละนะครับว่าจะมีทิศทางแบบไหนนะครับ ก็ยังไม่รู้แต่ว่าสุดท้ายก็เรียบร้อยนะครับก็คือมีการถอนตัวกันนักเตะก็ไม่ได้มีเรื่องราวที่เครียดอะไรแล้วในเรื่องนั้นครับหรือว่ามีความสับสนละนะครับก็โอเคนี่คือ เรื่องราวภายในสโมสรนะครับที่โอเล่ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับจริงๆเจ้าตัวเองก็ออกมายืนยันนะว่าเขาก็ไม่สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับตัวโอเล่เองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการไปร่วมซูเปอร์ลีกนะครับแล้วก็ยังมีตำนานนักเตะ หลายๆคนนะครับแล้วก็รวมทั้งในส่วนของนักเตะภายในสโมสรเนี่ยก็ออกมาคัดค้านด้วยก่อนหน้านั้นนะครับก็อย่างที่โอเล่บอกแหละหลายๆส่วนนักเตะหลายคนเนี่ยมองว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็รู้สึกสับสนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับการตัดสินใจของตระกูลเกลเซอร์แล้วก็บอร์ดระดับสูงของสโมสรนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องราวของนี่ครับ ตระกูลเกลเซอร์หรือว่าอัฟรามเกลเซอร์นะครับซึ่งมีนักข่าวนะครับ มีนักข่าวของ Daily Mirror เนี่ย ไปพบเจอทางอัฟรามเกลเซอร์ซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรเนี่ยนะครับก็ไปพบแล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะเข้าไปสัมภาษณ์นะครับแล้วก็ไปสอบถามนะฮะเกี่ยวกับว่าเอ้ยทำไมคุณเนี่ยไม่ออกมา ถ่ายคลิปขอโทษแฟนบอลล่ะเพียงแต่ว่าสิ่งที่ทางตระกูลเกลเซอร์ทำเนี่ยก็คือ มีการเขียนจดหมายเท่านั้นนะครับ คือเหมือนกับมันยังดูแบบไม่จริงใจมากพอนะครับถ้าแบบจริงใจมากพออย่างที่แฟนบอลเรียกร้องเนี่ยก็เหมือนกับทาง Liverpool ที่เจ้าของสโมสร Liverpool เนี่ยออกมาอัดคลิปขอโทษเลยมันดูจริงใจนะครับมันดูแบบให้เห็นความรู้สึกจริงๆนะครับว่าผมรู้สึกผิดไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่ เจ้าของทีมแมนยูทำเนี่ยมันเหมือนกับแค่ล่อนจดหมายเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีการถามไปอีกนะครับถามไปอีกว่าเนี่ยคุณจะขายสโมสรหรือเปล่านะครับซึ่งอัลฟองกิลเซอร์ไม่มีความคิดเห็นนะครับแล้วก็เดินขึ้นรถไปเลยนะครับนักข่าวก็งงสิครับนะก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนนั่นแหละนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับจากมิลเลอร์นะฮะก็ภาพก็ตามนี้นะครับนี่คือภาพที่มีการปล่อยกันออกมานะครับ นักข่าวก็คนใส่สูทน้ำเงินนี่แหละนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับ ก็เป็นเรื่องราวของอามัดเดียโลนะครับมีอะไรน่าสนใจนะครับ อามัดเดียโลนะครับล่าสุดนะครับก็ทำประตูในชุดไม่เกิน23ปีได้นะครับแมตช์ล่าสุดในชุดไม่เกิน23ปีเนี่ยก็เป็นแมตช์ระหว่างแมนยูพบกับ chelsea นะครับ จบเกมเนี่ยเอาชนะไปได้4-2ด้วยกันนะครับ ซึ่งเกมดังกล่าวอามัดเดียโลทำประตูได้ด้วยนะครับมีโชล่าทำ2ประตูนะครับแล้วก็อามัดเดียโลทำ1ประตูในนาทีที่70แล้วก็มาร์คเคมนะครับ ประตูที่4ของแมนยูแล้วก็ chelsea มายิงประตู2ประตูนะครับในช่วงท้ายๆแล้วนะฮะก็จบเกม 4-2 นะครับตามนี้นะฮะซึ่ง ไปดูคลิปที่แฟนบอลเขาตัดมาได้นะครับเป็นแบบ เฉพาะของอามาเดียโลเนี่ยโอ้โหฟอร์มก็จี๊ดจ๊าดพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการยิงฟรีคิกแบบสั้นๆกันดีกว่านะครับที่ผมไปเปิดเจอนะฮะเนี่ยฮะจังหวะนี้เลยปึ๊บ สุดสวยเลยครับนะตามนี้เลยนะครับ ดูใหม่อีกรอบหนึ่งครับ นะครับดูกันช้าๆนะฮะปึ๊บ ยิงเข้าไปนะครับ ก็สุดสวยครับนะสำหรับจังหวะนี้ของอามาเดียโลนะครับ ส่วนทีมชุดใหญ่เนี่ยแน่นอนครับคืออามาเดียโล ลงแบบ หลายนาทีนะลงหลายนาทีให้กับชุดไม่เกิน23 ปีเพราะฉะนั้นเกมชุดใหญ่ก็น่าจะยังไม่ได้ลงต่อไปนะครับยังไม่ได้มีส่วนร่วมเลยล่ะนะฮะแม้แต่ตัวสำรองก็น่าจะยังไม่มีส่วนร่วมซึ่งเกมดังกล่าวเนี่ยมันเอาชุดผู้เล่นดาวรุ่งที่ผลักดันขึ้นมาเนี่ยลงเล่นหมดเลยนะพวกโชล่าพวกอามัดพวกฮันมาเมรีพวกเอนโทนีลันกาเนี่ยลงเล่นกับชุด U23 หมดเลยถือว่าเป็น U23 แบบ full นะครับพูดง่ายๆนะครับ นะพวกเยาวชนที่โดนดันขึ้นไปก็คือเอากลับลงมาเล่นเหมือนเดิมนะครับก็ โอเคครับนี่คือเรื่องราวของอามาเดียโลนะครับก็หวังว่าจะรักษาผลงานต่อไปแล้วก็เก็บประสบการณ์ต่อไปปรับตัวกันต่อไปนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมได้ดูเนี่ยบางจังหวะยังแบบขาดๆเกินอยู่นะครับบางจังหวะก็ถือว่าทำได้ดีแล้ว ภาพรวมเนี่ยถือว่าปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วนะจากเกมก่อนๆเกมแรกๆนะฮะผมคิดว่าเกมณปัจจุบัน ถือว่าปรับตัวได้แล้วนะครับในระดับหนึ่งอาจจะยังไม่ 100% ก็ตามนะครับ ส่วนเรื่องราวของทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับมิลเลอร์โดย เจคโพเดนนะครับเจคโพเดนเป็นนักข่าวของมิลเลอร์เนี่ยได้มีการเคาะเหตุผลนะครับที่คริสเตียโนโรนัลโดจะกลับมาที่สโมสร Manchester United อีกครั้งนะครับตามข่าวลือที่ออกมานะครับข่าวลือออกมาอย่างไรครับก็คือมีข่าวลือออกมาว่าแมนยูติดต่อเอเย่นของโรนัลโดแล้วนะครับก็คือจอร์จเมนเดสนะฮะ ในการทาบทามดึงนักเตะรายนี้กลับมา ถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมีเหตุผลอย่างไรครับเรื่องแรกนะครับสรุปกันง่ายๆก็คือ โรนัลโดเนี่ยแน่นอนประสบความสำเร็จกับยูเวนตุสในลีกชัดเจนนะครับถ้วยกับยูเวนตุสในลีกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงการันตีอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องของ UCL ครับ คือ UCL เนี่ยโรนัลโดคาดหวังว่าเขาไปอยู่ทีมไหนมันก็ต้องได้นะครับซึ่งโอเคที่ผ่านมาได้แล้วแต่ว่ามาอยู่กับยูเว่ยังไม่ได้สัมผัสเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่โรนัลโดจะเบื่อหน่ายเกี่ยวกับเส้นทางแบบนี้ครับก็คือยังไม่ประสบความสำเร็จกับเวทียุโรปอีกก็อาจจะทำให้เจ้าตัวย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้ แม้ว่าจะเหลือสัญญากับยูเว่ก็ตามนะครับนี่คือเรื่องแรกก็คือเบื่อหน่ายแล้วนะฮะ2ครับก็คือแมนยูอาจจะ สามารถประเคนค่าเหนื่อยไหวนะครับ เราได้ยินข่าวนะครับว่ายูเว่ ไม่ไหวแล้วเกี่ยวกับค่าเหนื่อยของโรนัลโดที่มีราคาอยู่ที่ประมาณ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้ประมาณนั้นนะครับซึ่งยูเว่มองว่าโอ้โหด้วยวัย 36 37 เนี่ย คือไม่ไหวแล้วที่จะจ่ายก็เตรียมที่จะ ผลักดันให้โรนัลโดย้ายทีมไปซะนะครับซึ่งทีมไหนจะรับช่วงต่อแน่นอนครับตอนนี้มันมี2ทีมก็คือแมนยูที่น่าจะพอจ่ายไหวนะครับคือแมนยูเคยจ่ายในราคานี้มาแล้วกับซานเชสถูกไหมครับแต่อาจจะไม่ได้ประเคนให้เท่าเดิมนะครับก็คืออาจจะ มีการพูดคุยกันแล้วก็ขอลดราคาค่าเหนื่อยลงมาหน่อยนะครับเพราะว่าโรนัลโดเก่งจริงแต่อายุอานามก็เริ่มมากแล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้โควิด -19 ด้วยก็ขอพยายามที่จะพิจารณาลดค่าเหนื่อยหน่อยนะครับถ้าคุยกันได้ นะครับทีนี้มันมีอีกทีมหนึ่งก็คือ PSG นะครับแต่ว่า PSG หลังๆก็เงียบไปแล้วนะครับส่วนมาดริดเนี่ยออกตัวชัดเจนโดยเปเรสนะครับเปเรสออกตัวชัดเจนล่าสุดนะครับว่าคือมันไม่สมเหตุสมผลที่จะไปพูดถึงโรนัลโดเพราะว่าโรนัลโดยังมีสัญญากับทางยูเวนตุสอยู่แล้วก็แน่นอนเรอัล มาดริดรักเขานะครับแต่ว่า ถือว่ามันเป็นดีลที่ยากนะครับนี่คือการเน้นย้ำจากเปเรสอีกรอบหนึ่งนะครับเป็น2รอบนะ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาในเรื่องของโรนัลโดกับเรอัล มาดริดนะครับส่วนตัวเลือกหลักณเวลานี้ก็แน่นอนน่าจะเป็นแมนยูนะครับ3นะครับ3ก็คือมีโอกาสที่แมนยูจะเซ็นแนวรุกเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าเอเดนสันคาวานี่เนี่ยก็มีทีท่าว่าจะอำลาทีมข่าวตอนนี้ร้อนแรงมาก นะครับแล้วก็แนวรุกที่มีอยู่ของแมนยูเนี่ยถามว่ามันก็มีอยู่นะฮะพวกแนวรุกแบบระยะยาวนะครับก็มีแรดฟอร์ดกรีนวูดมักซิยาลแต่ว่าแนวรุกเหล่านี้ยังเป็นแบบพวก อายุยังไม่เยอะนะครับยังขาดประสบการณ์ อยู่มากเลยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเนี้ยเหมือนกับ3แนวรุกของเราเนี่ยมันต้องการพวกแบบรุ่นพี่ต้องการพี่เลี้ยงนะครับเหมือนกับกรณีของคาวานี่ที่แมนยูไปดึงมาแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับ ศูนย์หน้าเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคาวานี่ไปโรนัลโดอาจจะมาทดแทนก็ได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเบอร์7ก็น่าจะว่างด้วยนะครับนี่คือประเด็นที่3นะครับ4นะครับ4ก็คือเชื่อมโยงไปที่ เรื่องของซูเปอร์ลีกนะครับตอนนี้กระแสแฟนบอลโถมไปใส่ ทางตระกูลเกลเซอร์อย่างหนักนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยรอดไปแล้วนะครับเพราะว่า มีการประกาศแล้วว่าจะอำลาทีมนะครับก็เรียบร้อยกันไปนะครับส่วนตระกูลเกลเซอร์เนี่ย ยังเรียกศรัทธาจากแฟนบอลไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดอยากให้ความร้อนแรงในการโถมใส่ตระกูลเกลเซอร์ลดน้อยลงไปเนี่ยหรือว่าพวกเขาลดน้อยลงไปเนี่ยการซื้อคริสเตียโนโรนัลโดอาจจะแบ่งเบาเรื่องของความร้อนแรงเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์การบริหารทีมก็ได้ของตระกูลเกลเซอร์นะครับนี่คือเรื่องที่4นะครับถ้าตระกูลเกลเซอร์ต้องการลดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งคำตอบอาจจะเป็นการดึงคริสเตียโนโรนัลโดเพื่อลดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้เหมือนกันนะครับ5นะครับ5เนี่ยก็คือเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดเราทราบกันดีว่าความผูกพันความสัมพันธ์เนี่ยมันยอดเยี่ยมแค่ไหนนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวไม่เคยบอกปัดนะครับที่จะย้ายกลับมาแมนยูนะครับเจ้าตัวก็อาจจะไม่ได้บอกโดยตรงแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันไม่ปิดโอกาสอะที่เขาจะกลับย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ วันใดสักวันหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าเขาก็ให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดว่าเขากับแมนยูเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากๆความสัมพันธ์เนี่ยเกินร้อยไปอีกนะครับคือทุกคนที่นั่นก็ยังติดต่อกันอยู่ในทุกๆวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เป็นการเปิดโอกาสอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่คือ5เหตุผลที่ อาจจะทำให้คริสเตียโนโรนัลโดกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับตามข่าวเลยนะฮะ โอเคนะครับทีนี้เรื่องราวต่อมานะครับ มีการเปิดเผยจากอาร์ตครับสื่อดังของสเปนครับก็ ฟังได้ในระดับหนึ่งเลยนะอาร์ตเป็นสื่อดังของสเปนครับ เขาบอกว่าตอนนี้วารานเนี่ยมีการเลือกทีมที่จะย้ายไปเป็นปลายทางในช่วงซีซั่นหน้าได้แล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยหรือว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ได้แล้วนะครับซึ่งที่ผ่านมามีทีมไหนบ้างครับมีหลายๆทีมในยุโรปเลยนะฮะมีทั้งแมนยู Liverpool เปแอสเชนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับอาร์ตมองว่าวารานต้องการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าที่จะเป็นเปแอสเชแล้วก็ Liverpool นะครับ นั่นคือสิ่งที่วารานต้องการนะครับซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมไม่ค่อยมีอะไรอาร์ตรายงานประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาวารานก็มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับตามรายงานล่าสุดที่มีรายงานกันออกมาจากหลายๆสื่อ เขาบอกว่าแมนยูเนี่ยมีโอกาสที่จะเสีย ผู้รักษาประตู 4 รายพร้อมกันในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับมีใครบ้างครับ DKR นะครับ DKR ถ้าเกิดไม่ได้การันตีเป็นมือหนึ่งเนี่ยก็น่าจะไปนะครับหรือว่าดีโน่ก็ได้คือใครคนใดคนหนึ่งอ่ะจะต้องไปนะครับมันชัดเจนอยู่นะครับ2เนี่ยเป็นลีแกรนครับที่มีข่าวว่าแมนยูเปลี่ยนใจว่าจะไม่ต่อสัญญา แล้วก็3เนี่ยเป็นโจเอลเปร่านะครับส่วน4เป็นเซอร์โกโรเมโรที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องการไปนะครับนี่คือการรายงานกันออกมาสรุปง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับคือหมดสัญญาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนหนึ่งนะครับบางคนก็อย่างเช่นกรณีของเดกากับดีโน่เนี่ยคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็คือต้องการเป็นมือหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นกรณีที่ แยกกันออกมานะครับ ปิดท้ายกันนะครับเป็นเรื่องราวของทางบิซูมานะครับ บิซูมามิดฟิลด์ตัวเก่งของทางไบรตันล่าสุดทางพอตเตอร์ผู้จัดการทีมของทางไบรตันออกมา พูดถึงเกี่ยวกับกรณีหรือว่า เกี่ยวกับอนาคตของมิดฟิลด์ตัวเก่งรายนี้นะครับซึ่งทางพอตเตอร์เนี่ยออกมายอมรับครับว่ามันเป็นเรื่องยากครับที่จะรั้งบิซูมาให้อยู่กับทีมต่อไปในช่วงซีซั่นหน้าได้ก็คือแบบมีโอกาสย้ายทีมสูงมากในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งที่ผ่านมาบิซูมาเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงนะครับ กับบิ๊กทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละนะครับหลายๆทีมอย่างเช่นแมนยูอาร์เซนอล Liverpool เนี่ยให้ความสนใจอย่างหนักนะครับหรือว่าบิ๊กซิกอ่ะนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งราคาค่าตัวน่าจะอยู่ประมาณ40ล้านปอนด์นะครับข่าวหนักๆช่วงนี้น่าจะเป็น Liverpool มากกว่านะครับเพราะว่า Liverpool เนี่ยเหมือนกับมองว่าบิซูมาน่าจะ เข้ามาแทนที่ไวนัลดุมได้นะครับวัยรุ่นมีข่าวเรื่องของการย้ายทีมส่วนแมนยูข่าวเกี่ยวกับมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยน่าจะเงียบไป สักระยะหนึ่งแล้วนะครับคือแบบมันเงียบมานานแล้วแหละเพราะว่าที่มีอยู่มันก็ยังใช้แบบไม่หมดเลยถูกไหมครับ ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยเรายังไม่ได้แบบใช้แบบ 100% เลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการซื้อมิดฟิลด์รายใหม่ก็น่าจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าก็เอาข่าวมาเชื่อมโยงแหละเพราะว่าพอตเตอร์ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับว่านักเตะมันพัฒนาขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแล้วก็อาจจะไม่สามารถรั้งตัวนักเตะรายนี้เอาไว้ได้ต่อไปนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ